สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีสิงห์ พลังงานชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไร อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์คะ โอ้โห ออกมาเลยนะคะ ทีเดียว 3 ดาบ 8 เหรียญเกิดขึ้น ชาวราศีสิงห์ The Dreamer คุณเกิดมาเพื่อความฝัน เพื่อพลังของคุณ 2 เหรียญนะคะ เด็กถือถ้วยสวยงามมาก Balance หาความสมดุลให้กับชีวิตตัวเอง Playfulness นะคะ หาความสุขให้กับตัวตนของคุณ เปิดหัวใจของคุณ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณค่ะ แล้วก็ 3 ดาบ ความเสียใจ ความวิตกกังวล ความเศร้า การเยียวยานะคะ ปล่อยวาง แล้วขอบคุณพลังงานของคุณ เพราะว่า สิ่งที่คุณเจอ หรืออะไรบางอย่างที่กำลังสะท้อนถึงคุณ คุณ ให้อภัย ขอบคุณตัวเอง ไม่โทษตัวเอง ไม่ทำร้ายตัวเอง ไม่ทำร้ายจิตใจของตัวเอง ไม่คิดเดิมๆซ้ำๆ ไม่พาตัวเอง เข้าไปสู่อะไรที่เป็น toxic อะไรที่เป็นความรู้สึกแบบนั้น ไม่เก็บเอามานะคะ ปล่อยวางและทิ้งไป คุณกำลังโฟกัสกับตัวเอง 8 เหรียญ คุณกำลังโฟกัสกับ รายละเอียดของตัวเอง โฟกัสเป้าหมายของคุณ สิ่งที่คุณต้องการเรียนรู้ education focus detail สิ่งที่คุณตั้งใจจริงๆ ความใส่ใจของคุณ รายละเอียดในชีวิตของคุณ สิ่งที่เป็นเดิมๆซ้ำๆ ชีวิตประจำวันของคุณ ชีวิตประจำวันในทุกวันเป็น keyword สำคัญที่จะนำพาคุณก้าวเข้าสู่ wisdom ปรัชญาของคุณ ความสามารถของคุณ พรสวรรค์และเป้าหมายของคุณได้ใกล้มากขึ้น เพราะคุณคือนักล่าฝัน ความฝันของคุณจะกลายเป็นจริง คุณมีความฝันมากๆเลยที่คุณอยากที่จะทำ และความเชื่อของคุณกำลังเริ่มต้นขึ้น และความเชื่อ ความฝันของคุณปกป้องคุณเพื่อให้คุณได้เติบโต คุณกำลังเติบโตนะคะ คุณมีนางฟ้าที่ไกด์ให้คุณอยู่ คุณมีสิ่งที่งดงามในตัวตนของคุณที่ กำลังเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีกว่าของชีวิต เหมือนบางอย่างกำลังทำให้คุณรู้สึกว่า หาสมดุลให้กับชีวิตตัวเองนะคะ หาอะไรที่ทำให้เรามีความสุขสนุกสนาน กลับไปเป็นวัยสดใสนะคะ วัยรุ่นหรือวัยเด็กอีกครั้งนะคะ ภายในใจนะคะ เหมือนก็ต้อง control แล้วก็ balance ตัวเองให้ได้ ทำเหมือนกับว่าบางอย่างเราอาจจะรู้สึกว่าอายุเป็นขีดจำกัด แต่จริงๆแล้วภายในของเรายังวัยรุ่นอยู่เลยอะไรแบบนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ เหมือนจะมีใคร เหมือนจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องเคลียร์ต้องแก้ไข อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ The High Priestess เชื่อใน intuition ของคุณ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกลังเลหรือว่าคุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่ก็ตาม ขอให้คุณดึงสติ ของตัวเองนะคะ ดึงตัวเองกลับมา มีสติมีสมาธิกับตัวเอง ไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจใครง่าย จงเชื่อใจเชื่อสัญชาตญาณในตัวตนคุณ 2 ไม้เท้า ถึงเวลาที่คุณจะได้ออกไปอะไรจากเก่าๆเดิมๆแล้ว ก้าวไปสู่อนาคตใหม่ ในการเปลี่ยนแปลง การเดินทาง การโยกย้าย จะมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นกับคุณ จะมีเกณฑ์การโยกย้ายสู่สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ด้วยเป้าหมายของคุณ ด้วยวิสัยทัศน์ของคุณนะคะ แล้วก็การเติบโตในทิศทางอื่นๆที่ดีกว่าของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น 1 ไม้เท้า spark หา passion ของตัวเองนะ บางทีบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่า เราขาด passion หมดไฟในการทำงาน มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ spark อะไรบางอย่างในไอเดียในการเดินทาง หรือว่าสิ่งใหม่ๆ location ใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ ไปเห็นอะไรที่แบบธรรมชาติ แล้วเป็นสิ่งที่ดีกว่า ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข ทำให้คุณรู้สึกมีพลัง ทำให้คุณรู้สึกว่า จุดไฟในการทำงานขึ้นอีกครั้งนะคะ เหมือนเป็นช่วงที่คุณกำลังเติบโตสู่ทิศทางใหม่ และก็ไอเดียใหม่ๆของชีวิต เป็นทิศทางในการเติบโตและเป้าหมายความสำเร็จของคุณ คุณกำลังถูกแรงผลักดันราชินีไม้เท้า สิงห์ นะคะ คุณคือแสงสว่างของตัวเอง คุณกำลังจุดไฟจุดประกายตัวเองให้เกิดขึ้นอีกครั้งอย่างลุกโชติช่วงมากๆเลยนะคะ กับสิ่งสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคุณกำลังทำงานอย่างหนัก คุณกำลังทุ่มเทอย่างหนัก เพื่อการเติบโต เพื่อความสำเร็จ เพื่อการก้าวหน้าของชีวิตนะคะ จะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาท้าทายคุณไม่ว่าจะเป็นตัวเองที่เราอาจจะรู้สึกว่า เหนื่อยบ้าง ท้อบ้าง มีความกลัวบ้างนะคะ มีอะไรบางสิ่งที่แบบ เอ๊ะ เราอาจจะคิดมากคิดเยอะบ้าง แต่ว่ามันคือแรงกระตุ้นของคุณเด็กถือไม้เท้านะคะ คุณกำลังเติบโต แล้วคุณกำลังกระตุ้นพลังงานของตัวเอง คุณกำลัง motivate ตัวเองอยู่ เพื่อทำให้รู้สึกว่ามีพลังแล้วก็กำลังใจในการก้าวต่อไป เพราะฉะนั้น ความท้าทายใน step นี้จะเป็นความท้าทาย 2 เดือนสุดท้ายของปีนี้เลยทีเดียวที่คุณจะรู้สึกว่า จะถึงเป้าหมายไหม จะไปต่อได้ไหมนะ เพราะว่า คุณอาจจะเห็นอะไรบางอย่างที่เป็น new beginnings เกิดขึ้น เหมือนไอเดียเยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งนั้น จะเป็นไอเดีย ทำให้คุณคว้า แล้วก็สร้างโอกาสนั้นให้เกิดขึ้นจริงในความสำเร็จ แล้วก็เป้าหมายที่คุณรอ คุณอาจจะเห็นนะคะ 222 เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ ในช่วงนี้ หรือว่า 666 นะคะ นี่คือ 6 ไม้เท้าความสำเร็จและ success ค่ะ สิ่งที่คุณทำมาแล้ว สิ่งที่คุณสร้างแล้ว กำลังจะเกิดความสำเร็จ success เกิดขึ้นกับคุณ จะเกิดงาน ความภาคภูมิใจในเม็ดงาน แล้วก็เม็ดเงินที่กำลังจะเติบโตมากๆ เชื่อว่านี่คือสัญญาณของการความทุ่มเทจริงๆ คุณทุ่มเทมากๆ ที่จะทำให้งานแล้วก็ความสำเร็จเติบโต เติบโตที่มากกว่านะคะ เพราะว่าคุณกำลังเฝ้าฝันความสำเร็จและเป้าหมายของคุณที่ยิ่งใหญ่มากๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ 6 ไม้เท้าไม่ได้มาแค่ความพยายามแบบ ครั้งเดียวแน่นอนนะคะ หรือถ้าจะเป็นครั้งสองครั้งนี้แสดงว่าช่วงนั้นเป็นจุดเปลี่ยนที่คุณรู้สึกโชคดีมากๆเลยนะคะ Justice คุณกำลังสะท้อนแสงและเงาในตัวเอง คุณค่าในตัวตนของคุณ สิ่งที่ถูกต้องกับคุณกำลังจะเกิดขึ้น คุณรอมานานแล้วนะคะ คุณรอจังหวะที่คุณจะได้แบบเหมือน ฉันจะประสบความสำเร็จสักทีหนึ่งนะคะ ถึงเวลาจังหวะของคุณแล้วที่คุณจะได้ทำสิ่งนั้น The Tower ว้าว Major Arcana จะเกิดสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็อาจจะเป็นปรากฏการณ์บางอย่างที่คุณรู้สึกว่า มันเป็นจังหวะที่แบบอยู่ๆก็ได้เดินทาง อยู่ๆก็ได้เฉลิมฉลอง อยู่ๆก็ได้พบเจอ อยู่ๆก็ได้รับคำตอบ เหมือนผลลัพธ์แห่งการกระทำกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่น่าเชื่อจริงๆ The Chariot อาจจะได้เดินทางไกลนะคะ อย่างที่บอกว่าอยู่ๆได้เดินทางไกลโยกย้ายหรือว่ามองหาอะไรบางอย่าง แล้วสิ่งนั้นนะเจอโดยบังเอิญอะไรแบบนี้นะคะ นี่คือ The Chariot นี่คือ powerful ของการเดินทางการเปลี่ยนแปลง อาจจะได้เดินทางบ่อยๆ อาจจะมีข่าวดีจากแดนไกลทางไกล หรืออาจจะเป็นความท้าทายความสำเร็จของคุณที่คุณคาดไม่ถึง นะคะ The Star จงมีความเชื่อและมีความหวังในตัวเอง เพราะคุณกำลังโดดเด่นมากในตอนนี้เวลานี้ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังดึงอะไรบางอย่างของตัวเองเกิดขึ้นมา มันอาจจะเป็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์ในงานในธุรกิจของคุณก็ได้เช่นกันนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าโดดเด่นแล้วก็มีเสน่ห์แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองในงานมากเลย เรียกได้ว่ารุ่งโรจน์และโชติช่วงมากๆกับความสำเร็จที่กำลังจะรอคอย เพราะฉะนั้นความสำเร็จของคุณมาด้วยความเชื่อมาด้วยความหวัง 5 ดาบเกิดขึ้นอีกครั้ง มีคนต้องการสื่อสารกับคุณหรือว่าคุณอาจจะได้รับการติดต่อจากใครบางคนที่อยู่ไกลจากคุณ การเดินทางที่จะมาเจอการเผชิญหน้ากับความจริงการตัดสินใจนะที่กำลังจะเกิดขึ้น ใครบางคนรู้สึกเป็นห่วงคุณ อาจจะเป็นพลังงานของใครบางคนที่คุณและเขา ดูห่างๆดูนิ่งๆกันนะคะ 4 ดาบ 5 ดาบกับ 4 ดาบ ความใจเย็นแล้วก็การกลับมาเป็นตัวตนของคุณนะคะ ดึงพลังงานบางสิ่งที่เข้ามาหาคุณ ทำให้คุณได้รับคำตอบเร็วขึ้น อะไรบางอย่างก็ตามที่ โอ้โห สวยงามมาก อะไรบางอย่างก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่า พยายามมากไป แล้วก็สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองมากไป ทำให้คุณ ทำให้เรายิ่งคว้าสิ่งนั้น ได้ยากและรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ แต่ว่าคุณกำลังใช้ความสุขแล้วก็ความเป็นตัวเอง ในเป้าหมายแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์เพื่อเติบโตในวันข้างหน้าด้วยไอเดียของคุณ นี่คือความเจริญรุ่งเรือง การเงิน ทรัพย์สิน อสังหาการเติบโตความรักความปลอดภัย ความสุขการเฉลิมฉลองนะคะ เรื่องราวดีๆ โอกาสดีๆ มากมายที่กำลังจะเกิดขึ้น ทั้งความรัก ทั้งงาน ทั้งเงิน ทั้ง connection ทั้งสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะ สวยงามมาก ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้กันนะคะว่า 10 ถ้วยนะ ความสำเร็จ The High Priestess เกิดขึ้นอีกครั้ง Divine Universe ให้ ต้องการให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณเอง ขอพลังงานของไพ่สำหรับนี้ยืนยันคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาว ราศีสิงห์ สองเหรียญเกิดขึ้น2ครั้ง 4เหรียญ อัศวินถ้วย เด็กถือถ้วย Balance keep your life in balance แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง เดินตามเป้าหมายความฝันของคุณให้ได้ ให้หัวใจไกด์คุณ ให้หัวใจของคุณ พาคุณไปสู่ความสำเร็จความสุขด้วยพลังงานในตัวตนของคุณ ก่อนจะตัดสินใจหรือว่าจะทำอะไรในปีหน้านะคะ หรือว่าจากนี้ไปนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง วางแผนดีๆนะคะ เหมือนกับว่าอะไรบางอย่างที่คุณกำลังตั้งเป้าหมายไว้จะประสบความสำเร็จ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ รวดเร็วทันใจ แต่สิ่งนั้นกำลังจะเกิดคุณค่าในแต่ละวัน ในแต่ละทิศทางของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ทีนี้มาขอคำตอบให้กับชาวราศีสิงห์ Abundance ความอุดมสมบูรณ์ความสุขกำลังจะเกิดขึ้นเห็นไหมคะ 10 เหรียญเกิดขึ้น Big Happy Change การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ Compromise ความจริงกำลังจะปรากฏ การประนีประนอมกำลังจะเกิดขึ้น Remain Positive คิดบวกไว้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ